สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ของแม่นะคะ เมนูอยากกินต้องได้กิน ข้าวเหนียวดำหน้าสังขยาค่ะ ตอนนี้แม่กำลังนึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูขั้นตอนกันต่อไปค่ะข้าวเหนียวของแม่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพักออกมาไว้ข้างนอกนะคะ และนี่ก็คือกะทินะคะ น้ำตาลแม่มีมดนิดนึง นี่นะคะ มีน้ำตาลนะคะสองถ้วยตวงนะคะ มีเกลือหนึ่งช้อนชา กะทินะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะแม่ก็จะเอาไปนะคะเคี่ยวนะคะ ให้มันร้อนนะคะ ไม่ทุ่งถึงกับเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาคลุกกับข้าวเหนียวดำของเราค่ะ ยังไงเดี๋ยวแม่เอาข้าวออกมาพักก่อนนะคะ ข้าวออกมาร้อนๆเลย ให้ได้แบบนี้นะคะ อุ้ยให้ร้อน เดี๋ยวแม่ไปเคี่ยวกะทิก่อนค่ะ นี่นะคะ เราก็เอากะทิมาตั้งไฟค่ะ ให้เขาร้อนนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือดนะคะ เดี๋ยวน้ำมัน เอ้ย เดี๋ยวน้ำมะพร้าวนะคะ กะทิอ่ะ มันจะแตกมันนะเพื่อนๆ พอร้อนพอ เพราะว่าข้าวเหนียวของเราก็ร้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวก็จะข้าวเหนียวดำของแม่อ่ะ ประเทศเนี้ย อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ แม่ไม่รู้ว่ามันมาจากประเทศไทยหรือว่ามาจากประเทศไหน มันก็จะรุ่ยๆนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ร้อนมากเลย นี่ขนาดผสมข้าวเหนียวไปแล้วนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอามานึ่งอีกรอบนึงนะคะ ไม่เป็นไร โอ้ยแม่ขอชิมก่อนว่ามัน มันสุกดี นิ่มมากไหม หรือยังไง อืม มันก็จะกรอบๆนะเพื่อนๆ มัน มันไม่ถึงกับนิ่มเลยอ่ะ มันกรอบๆอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปนึ่งอีกที รอน้ำกะทินะคะ ดำๆนี่เม็ดข้าวนะ เมื่อสักครู่แม่ก่อนที่จะเทใส่ ก็ต้องกรองหนึ่งรอบนะคะ เพราะมันมีมดเนาะ ไต่มาตอนไหนไม่รู้นะคะ ไวมากนี่พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ร้อนละ ปิดแก๊ส เดี๋ยวเอามาเทใส่ในข้าวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้พอดีเลยนะเพื่อนๆ จะท่วมข้าวเหนียวพอดี น้ำกะทิสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ จะพอข้าวเหนียว หนึ่งกิโลนะคะเนี่ย พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เกลี่ยอย่าให้ข้าวเป็นก้อนนะเพื่อนๆ เป็นฟองช่างมันไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นฟองน้ำกะทิ ตีก่อนไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ ให้ให้ตัวกะทิอ่ะดูดซึมเข้าไปในเม็ดข้าว ได้ทั่วถึงนะคะ นะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำตัวส่วนของตัวสังขยากัน นะคะ ส่วนผสมของสังขยานะคะ น้ำตาลหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยตวงนะคะ มันช่วยอะไรแล้วเนี่ยแม่ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา ไข่ไก่หกฟอง กะทิหนึ่งกล่องนะคะ กะทิบ้านแม่ก็จะเป็นกะทิเข้มข้นแหละ นี่ เข้มข้นมากๆ หอมมากๆด้วยนะคะ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะ แม่ลองมาหลายยี่ห้อละ บางบางยี่ห้อก็มีแต่น้ำ ไม่ข้นไม่หอม ค่อยๆตีเลยค่ะ ตีให้น้ำตาลกับไข่กะทิเข้ากันทุกอย่าง เราก็จะได้หน้าสังขยา ที่พอดีกับข้าวของเรานะคะ บ้านใครนะคะที่มีใบเตยนะคะ ก็เอามาใส่ได้เลยนะ แต่บ้านแม่ใบเตยอ่อนนะคะ จะไม่หอม เราต้องใช้ใบเตยแก่นะ ไม่เป็นไรนะคะ อยากกินก็ต้องทำเองนะคะ ทำเท่าที่เรามีวัตถุดิบนะคะเพื่อนๆ ขาดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พอทนได้นะคะเพื่อนๆ แต่อย่างปัจจัยหลักก็คือไข่เนี่ยไม่ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยพักไว้ เออ พักไว้เลย ส่วนของข้าวนะคะ ยังอันนี้นะคะ รออีกสิบนาทีนะเพื่อนๆปิดไว้ก่อน มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ แม่ก็จะเอาข้าว ที่ นี่นะคะ เพราะว่ามันจะอืดช้าแหละ เพราะว่ามันมันมันลุยๆ มันร่วนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาตักสิ นี่เพื่อที่จะเอาไปนึ่งกัน ว้าน้ำสีสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปนึ่ง นี่นะคะ ได้ประมาณแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันค่ะเพื่อนๆ นะคะ น้ำร้อนแล้วนะคะ แม่ก็จะเอาไปนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ยี่สิบ นาทีแล้ว แม่จะทยอย เอาสังขยา ค่อยๆใส่ตรงมุมนะคะ ไอรอน นี่นะคะก็จะหมดพอดี หน้าตาก็ประมาณนี้นะ ปิดฝาไว้นึ่งต่อ สามสิบ นาทีค่ะ นี่นะคะไอไอไอเดี๋ยวแม่ปิดแก๊สก่อน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เมื่อสักครู่ตอนเทอ่ะ มันจะ ไม่ได้แบบว่านี้นะคะ มันก็เลยแบบ น้ำกะทิที่มันเป็นสี ข้าว ข้าวเหนียวดำของเรานะคะโอ้ยแม่ขอพัดอ่ะ อันนี้ไอแป๊บนึง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพักไว้ให้เย็นค่ะเพื่อนๆอ่าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะมาตัดนะคะ ลองชิมดูเนาะ เดี๋ยวแม่ขอตักออกก่อนนะ นี่นะคะ ตัดออกมาแล้วนะ อืม อืม รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้มาทานใหม่นะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แม่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ